สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำวุ้นไข่ใบเตยนะคะทำกันง่ายๆนะอร่อยนะคะ แช่เย็นฉ่ำๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนและดูส่วนผสมเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีนะคะ อย่างแรกแม่โอใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ น้ำใบเตย หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะ ผงวุ้น สิบเจ็ด กรัม ใช้ยี่ห้อนี้เนาะ อ่ะ น้ำตาลทรายขาว สามร้อย กรัม ไข่ไก่นะคะ สามฟองเนาะ แล้วทีนี้ขั้นตอนแรกเรามาเลยนะ อ่า เทผงวุ้นลงไปนะคะ แล้วตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ใส่ผงวุ้นกับน้ำเปล่าลงไปในภาชนะที่เราจะต้มเนาะ แล้วก็แช่ไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นของเราละลายได้ง่ายนะคะ ในระหว่างที่เราแช่ผงวุ้นเรามาตอกไข่ทำไข่กันนะคะ ใส่ไปเลยทั้งหมด สาม ฟองเนาะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตีไข่ก่อนนะ ตีไข่ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายกับการผสมเนาะ อ่ะ ต่อมาอันนี้เป็นกะทินะคะ จะใช้กะทิธรรมดาหรือจะใช้เป็นควันเทียนก็ได้นะคะ ก็หอมอีกอย่างเนาะ และอันนี้ก็คนก่อนนะคะ แบ่งใส่ก่อนนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จก็เททั้งหมดเลยส่วนที่เหลือนะคะ อ่า พอใส่เสร็จก็คนให้ไข่กับกะทิให้เข้ากันดีนะคะ และทีนี้ตามด้วยน้ำใบเตยนะ ส่วนผสมน้ำใบเตยนะคะ แม่โอใช้ใบเตย สิบห้า ใบ น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ปั่นกรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วแม่โอผสมสีเขียวนะคะ ลงไปหน่อยเนาะ อ่า เพื่อเพิ่มสีสันนิดนึงเนาะ แล้วทีนี้คนส่วนผสมทุกอย่างเสร็จพักไว้นะคะ มาต้มผงวุ้นตัววุ้นกันนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ การต้มก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ต้มจนให้เขาเดือดนะคะ จนเดือดแบบนี้นะคะ แล้วแม่โอใส่น้ำตาลทรายลงไปเนาะ อ่า แบบนี้ แล้วก็เราจะคนนะคะ การต้มวุ้นต้องคนตลอดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันผงวุ้นนอนก้นมันจะไหม้เนาะ อ่า คนไปจนกว่า น้ำตาลกับผงวุ้นเดือดได้แบบนี้นะคะ อ่ะ แม่โอก็จะตามด้วย อ่า ไข่กับใบเตยกะทินะคะ ที่ผสมไว้เมื่อกี้เนาะ เทลงไปเลยนะ ในน้ำเดือดๆแบบนี้นะ อ่ะ นำมาเทเลยนะคะ เทลงไปเลยแบบนี้นะคะ เทลงไปในน้ำเดือดๆ แล้วก็คนนะคะ คนไวๆหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อ่ะ ก็คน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 ไปสักพักนะ มันจะมีฟองขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ตักฟองออกนะคะ ตักฟองออกหน่อย เพื่อที่ขนมของเราเวลาเราเทใส่ถาดฟองมันจะได้น้อยนะคะ แล้วก็รอให้เดือด เดือดแบบนี้เลยนะ อ่า พอเดือดแบบนี้ปิดเตานะคะ ปิดเตาเสร็จเทใส่ถาด ในคลิปแม่โอใช้ถาด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วนะคะ นี่ก็จะได้วุ้นไข่ใบเตยของเรานะคะ กลิ่นหอมมากเนาะ อ่า แล้วทีนี้พอได้แบบนี้เราก็ตักฟองออกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ พอเซตตัวเริ่มอุ่นๆแล้วยกแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเย็นนะ เวลารับประทานมันจะได้อร่อยนะคะ พอ วุ้นของเราเซตตัวเสร็จตัดแบ่งชิ้นเลยนะ ก็หาอะไรมาวัดมาทาบนิดหนึ่งนะ หรือว่าถ้าเกิดไม่ซีเรียสก็มีกรีดไปเลยนะคะ แบ่งชิ้นตามใจชอบนะคะ นี่ก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นไข่ใบเตยนะคะทำทานกันที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะแม่โอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ